สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เรามาทำความรู้จักหุ้นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าอีกหนึ่งหุ้น และอยู่ในกลุ่ม SETHD ของครึ่งปีหลังปี 2023 นะครับ หุ้นตัวนั้นคือหุ้น RATCH RATCH บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน ก็เป็นบริษัทลูกของปตท.นะครับ ขอโทษนะครับ เป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้านะครับ บริษัทราชประกอบธุรกิจในรูปแบบบริษัทโฮลดิ้ง โดยลงทุนถือหุ้นในบริษัทอื่น ซึ่งมีลักษณะเป็นบริษัทหลัก บริษัทย่อย และหรือบริษัทร่วมค้าของบริษัท ขึ้นอยู่กับสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทนั้นๆ ที่ผ่านมาบริษัทได้ลงทุนในบริษัทพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงหลักประเภทต่างๆ โครงการพลังงานทดแทน ตลอดจนธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการผลิตไฟฟ้าและธุรกิจพลังงานด้านอื่นๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รายได้หลักของบริษัทมาจากเงินปันผลและส่วนแบ่งกำไร ผู้ถือหุ้น 10 รายแรก ณ วันที่ 20 มีนาคม 2566 1. การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ถือหุ้นอยู่ที่ 45% 2. ไทย NVDR อยู่ที่ 6.76% 3. สหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย 5.27% 4. สำนักงานประกันสังคม 4.72% ที่เหลือก็ไม่เกิน 1% นิดๆนะครับ งบการเงินณ สิ้นไตรมาส 2 2566 นะครับ สินทรัพย์รวมปี 62 ประมาณ 100,000 ล้านบาท แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ณ ปัจจุบัน ณ สิ้นไตรมาส 2 มีสินทรัพย์อยู่ที่ 228,904 ล้านบาท หนี้สินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ปี 62 มีหนี้สินอยู่ที่ 40,815 ล้านบาท และปัจจุบันปี 66 ไตรมาสที่ 2 มีหนี้สินอยู่ที่ 118,831 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ณ ปัจจุบันมีในส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 101,068 ล้านบาท มูลค่าหุ้นที่เรียกเก็บแล้วปี 62 อยู่ที่ 14,500 ล้านบาท และปัจจุบันปี 66 ไตรมาสที่ 2 มีมูลค่าหุ้นที่เรียกเก็บแล้วอยู่ที่ 21,750 ล้านบาท รายได้รวมปี 62 มีรายได้อยู่ที่ 39,251 ล้านบาท ปี 63 ลดลงมานิดหน่อยนะครับ ประมาณ 24,900 ล้านบาท ปี 64 7,213 ล้านบาท ปี 65 รายได้รวมได้กระโดดขึ้นไปที่ 75,735 ล้านบาท และปี 66 ไตรมาสที่สิ้นไตรมาสที่ 2 มีรายได้รวมอยู่ที่ 27,456 ล้านบาท กำไรสุทธิปี 62 มีกำไรที่ 5,900 ล้านบาท ปี 63 6,200 ล้านบาท ปี 64 ประมาณ 7,700 ล้านบาท ปี 65 ประมาณ 5,700 ล้านบาท และปี 66 ไตรมาสที่ 2 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,572 ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็มีกำไรต่อหุ้นทุกปีนะครับ ประมาณ 4% กว่าในปี 62 63 และปี 64 อยู่ที่ 5.36% ปี 65 ลดลงมาเหลือ 3.15% และปี 66 สิ้นไตรมาส 2 มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 1.64% ROA Return on Asset ปี 62 อยู่ที่ 8.2 เท่า 8.2% ปี 63 7.41% ปี 64 7.36% ปี 65 4.99% ปี 66 ไตรมาสที่ 2 อยู่ที่ 4.68% ROA ค่าที่เหมาะสมควรอยู่ที่ 12 ถึง 15% นะครับ ROE ก็เหมือนกันค่าที่เหมาะสมควรไม่น้อยกว่า 15% ROE ของRATCHณปี 62 อยู่ที่ 9.9 ปี 63 10.48 ปี 64 11.88 ปี 65 ที่ 6.87 และปี 66 ไตรมาส 2 อยู่ที่ 5.49% อัตรากำไรสุทธิปี 62 15% ปี 63 18% ปี 64 20.36% ปี 65 ที่ 7.49% และปี 66 ไตรมาส 2 อยู่ที่ 13.63% ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่3ณวันที่ 16 สิงหาคมอยู่ที่ 35.25 ล้านบาท ขออภัยครับ 35.25 บาท PE คือ Price หารด้วย Earning per share นะครับ อัตราส่วน PE ถือเป็นอัตราส่วนทางการเงินยอดนิยมของนักลงทุนสายคุณค่าหรือ VI โดยนำข้อมูลทางการเงินมาใช้วิเคราะห์พื้นฐานของบริษัท โดยคำนวณมาจากราคาตลาดของหุ้นหารด้วยกำไรต่อหุ้น หรือก็คือการนำราคาหุ้นมาเทียบกับความสามารถในการสร้างกำไรของบริษัท ซึ่งค่าที่เหมาะสมคือไม่ควรเกิน 18 เท่านะครับ PE ปี 62 อยู่ที่ 17.47% ปี 63 อยู่ที่ 15.18% ปี 64 8.39% ปี 65 ที่ 11.41% และปี 66 ไตรมาส 2 อยู่ที่ 3.74 เท่า โทษนะครับ เท่านะครับ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ PBV Price per book value นะครับ ก็คือปี 62 อยู่ที่ 1.7 ปี 63 1.28 ปี 64 0.96 ปี 65 0.87 และปี 66 ไตรมาส 2อ๋อโทษนะครับ ไตรมาสแรกนะครับ 0.76 เท่า ก็ book value ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 46.47% ซึ่งราคาณ ปัจจุบันยังต่ำกว่า book value อยู่ประมาณ 11 บาทนะครับ อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนปี 66 มีอัตราปันผลอยู่ที่ 3.49% ปี 63 4.53% และปี 64 อยู่ที่ 5.33% ปี 65 ที่ 3.9% และปี 66 ไตรมาสที่ 2 ขอโทษนะครับ ไตรมาสแรกมีอัตราส่วนปันผลอยู่ที่ 4.54% เรามาดูการจ่ายปันผลเป็นจำนวนเงินกันนะครับ RATCH จะจ่ายปันผลปกติจะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง ประมาณเดือนพฤษภากับกันยานะครับ ปี 66 ได้จ่ายไป 1 ครั้งแล้วก็คือเดือนพฤษภาอยู่ที่ 80 สตางค์ ปี 65 ครั้งแรก 1 บาท 35 สตางค์ ครั้งที่ 2 80 สตางค์ ปี 64 ครั้งแรก 1 บาท 25 สตางค์ ครั้งที่ 2 1 บาท 15 สตางค์ ปี 63 ครั้งแรกจ่ายที่ 1 บาท 25 สตางค์ ครั้งที่ 2 อยู่ที่ 1 บาท 15 สตางค์ ปี 62 รวม 2 ครั้งจ่ายอยู่ที่ 2 บาท 40 สตางค์ ปี 61 รวม 2 ครั้งจ่ายอยู่ที่ 2 บาท 40 สตางค์ ก็จ่ายผลดีทุกปีเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ